Well, good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
You know, one of the fundamental belief and mindset of a Christian
แนวความเชื่อและก็พื้นฐานความคิดของเราที่เราเป็นคริสเตียนนั้น
is that the Word of God is our final authority.
ก็คือถ้อยคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่มีสิทธิอำนาจสูงสุดในชีวิตของเรา
You know, we don't live like the world.
เราไม่ได้ดำเนินชีวิตเหมือนคนใน โลก
You know, in their own ways, in their own knowledge and wisdom and their strength.
ด้วยการทำตามสติปัญญาของตัวเองความรู้หรือว่ากำลังตามแนวทางของเขา
But a Christian seeks the ways of God, the wisdom of God.
แต่เมื่อเราเป็นคริสเตียนแล้วเราจำเป็นจะต้องแสวงหาสิ่งที่เป็นสติปัญญาและก็แนวทางของพระเจ้า เสมอ
You know, it is our belief that God is our creator.
เพราะมันคือความเชื่อของเราอยู่แล้วว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่สร้างเราขึ้น มา
And He has determined a path for all, all of us.
และพระองค์เองก็ได้กำหนดเส้นทางในการดำเนินชีวิตให้กับเราทุกๆคน
And we seek to know that path and walk in that path.
ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องแสวงหาที่จะรู้ว่าเส้นทางนั้นคืออะไรเพื่อที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตตามเส้นทางนั้นได้
Because in that path, we experience everything God has for us.
เพราะว่าในเส้นทางนั้นเราเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างเลยที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
You know, this is the reason we seek God.
นี่คือเหตุผลที่เราเองได้แสวงหาพระเจ้าทุกๆ เช้า
We seek God because we believe that without Him, life will not be effective.
เราแสวงหาพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าชีวิตนี้ถ้าไม่มีพระองค์แล้วเราไม่สามารถจะเห็นผลที่ดีเกิดขึ้นได้เลย
You know, we don't seek God when it is convenient.
และเราก็ไม่ได้แสวงหาพระเจ้าเมื่อเรารู้สึกสะดวก
We don't seek God only when we have problems.
เราไม่ได้มาแสวงหาพระเจ้าตอนที่เราเจอกับปัญหาเท่านั้น
No, seeking God is our daily pursuit.
แต่ว่าการแสวงหาพระเจ้ามันคือสิ่งที่เราทำเป็นประจำทุกๆวัน
Because we believe that it is in Him that we find true life.
เพราะเราเชื่อว่าในพระองค์นี่แหละที่จะทำให้เราได้พบกับชีวิตที่แท้จริง
All right, so let's go to our scripture for today.
ให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกันนะครับ
We'll look at First Corinthians five seven.
เราจะมาดูในหนึ่งโครินธ์บทที่ห้าข้อเจ็ด
Therefore, purge out the old leaven, that you may be a new lump, since you truly are unleavened. For indeed, Christ our Passover was sacrificed for us.
จงชำระเชื้อเก่าเสียเพื่อท่านจะได้เป็นแป้งดิบก้อนใหม่เหมือนขนมปังไร้เชื้อเพราะพระคริสต์ผู้ทรงเป็นปัสกาของเราได้ถูกฆ่าบูชาเสียแล้ว
You know, the old leaven here is talking about a mindset under the law.
คำว่าเชื้อเก่าตรงนี้เนี่ยได้พูดถึงแนวความคิดเดิมที่เคยอยู่ใต้ธรรมบัญญัติ
You know, Ju- the Jewish people thought that it's by the law that they can be saved.
เพราะคนยิวเขาคิดว่าเขาจะต้องปฏิบัติตามธรรมบัญญัติให้ได้ก่อนเขาถึงจะได้รับความรอด
But now the new covenant has come.
แต่ตอนนี้พันธสัญญาใหม่ได้เกิดขึ้น แล้ว
And Jesus has finished the work of redemption at the cross.
และพระเยซูเองก็ได้ทรงทำงานแห่งการไถ่ของพระองค์เสร็จสมบูรณ์แล้วบนกางเขน นั้น
And Paul is encouraging them
เปาโลจึงได้หนุนใจพวก เขา
to leave behind the mindset of the old covenant
ว่าให้เขานั้นน่ะละทิ้งแนวความคิดเดิมๆที่เคยอยู่ใต้ธรรมบัญญัติไป
and receive the unleavened covenant, which is a new covenant.
และให้เปิดใจรับเหมือนเป็นแป้งใหม่แห่งพันธสัญญาใหม่
It's very important we live our life with this mindset,
ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆที่เราจะต้องดำเนินชีวิตด้วยแนวความคิดแบบ นี้
that we are now enjoying the fulfillment of the covenant that God started in the Bible.
เพราะว่าในปัจจุบันนี้เราเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากพันธสัญญาที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้ในพระคัมภีร์และพันธสัญญาในปัจจุบันนี้ก็คือพันธสัญญาใหม่
You know, it is the final covenant.
และเป็นพันธสัญญาสุดท้ายด้วย
Well, the second part of this verse says,
และในส่วนที่สองของข้อนี้ได้บอกว่า
For indeed Christ, our Passover, was sacrificed for us.
เพราะพระคริสต์ผู้ทรงเป็นปัสกาของเราได้ถูกฆ่าบูชาเสียแล้ว
Now, for us, we have, you know, learned about this many times.
สำหรับเราเองเราก็ได้เรียนรู้ความจริงตรงนี้กันหลายครั้ง
So it's not a major, you know, surprising thing for us.
จึงไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแปลกใจอะไรมากมาย
But for the Jewish people, it was.
แต่ว่าสำหรับคนยิวถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลก ใจมาก
You know, to hear that the Passover that they have been celebrating as a ritual for so many generations,
ที่ได้ยินว่าเทศกาลปัสกาซึ่งพวกเขาเองก็ถือปฏิบัติหรือว่ามีการเฉลิมฉลองกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยแล้วก็เขาก็ปฏิบัติแบบนี้กันมาตลอด
Now Paul is actually saying that Jesus is actually the true Passover.
แล้วเปาโลกำลังบอกว่าจริงๆแล้วพระเยซูนี่แหละก็คือปัสกาที่แท้จริง
Now this was a mind-blowing revelation for the Jewish people.
ตรงนี้ถือว่าเป็นการเปิดเผยสำแดงที่ทำให้คนยิวนั้นรู้สึกตกตะลึงเลย
To hear that Jesus is the fulfillment of that very Passover.
กับการที่ได้ยินว่าพระเยซูนี่แหละก็คือปัสกาแล้วก็ทำให้เหมือนพิธีกรรมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยสำเร็จลง
You know, from this also we learn
และจากตรงนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ด้วย ว่า
that in the Old Covenant, God used all kinds of symbols to point us to the finished work of Jesus.
ในพันธสัญญาเดิมนั้นพระเจ้าก็ได้ใช้สิ่งที่เป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์มากมายเพื่อที่จะเป็นการชี้ให้เราเห็นพระเยซู
You might remember when the first Passover was instituted.
คุณอาจจะจำได้ใช่ไหมครับว่าคืนปัสกาคืนแรกที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไง
You know, it was on the last night uh, of Israel's slavery in Egypt.
ก็เกิดขึ้นเป็นคืนสุดท้ายเลยที่อิสราเอลนั้นเป็นทาสอยู่ในอียิปต์
You know, before that, God had brought judgment after judgment after judgment on Egypt to convince the heart of Pharaoh.
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเองในการที่พระเจ้าจะปลดปล่อยอิสราเอลออกมาจากอียิปต์พระเจ้าก็ได้ทำให้เกิดภัยพิบัติมากมายในอียิปต์นั้นเพื่อที่จะทำให้ฟาโรห์เนี่ยใจอ่อนแล้วก็ยอมปล่อยประชากรของพระเจ้าไป
But he was still <laughs> very stubborn.
แต่ว่าฟาโรห์เองนั้นก็ใจแข็งกระด้างเหลือเกิน
So on the last night, God instructed the people of Israel.
แล้วในคืนสุดท้ายพระเจ้าก็ได้สั่งให้กับผู้คน อิสราเอล
And he said this, I will judge the people of Egypt,
พระองค์บอกว่าเราจะพิพากษาคนอียิปต์
and all their firstborn will die that very night.
แล้วลูกชายคนแรกของพวกเขาก็จะเสียชีวิตในคืนนั้น
So the Israelites must kill an unblemished lamb, every family.
ดังนั้นเนี่ยชาวอิสราเอลจะต้องหาลูกแกะที่ปราศจากตำหนิเนี่ยมามาฆ่าในคืนนั้น
You know, take the blood and smear it on the doorposts.
แล้วก็เอาเลือดของแกะนั้นเนี่ยไปทาไว้ที่วงกบประตู
And then cook the meat and eat all of it along with bitter herbs.
แล้วส่วนเนื้อของแกะก็ให้นำไปทำเป็นอาหารแล้วก็เอามากินร่วมกันกับผักที่มีรสขม
Now, this was a very specific instruction given by God.
ตรงนี้เป็นคำสั่งที่พระเจ้าเนี่ยบอกให้กับอิสราเอล ทำ
And now we learn that this is actually pointing to the redemptive work of Jesus.
แล้วตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้ว่าคือเทศกาลตรงนี้หรือว่าพิธีกรรมตรงนี้เป็นการชี้ให้เราเห็นถึงพระเยซู
You know, Jesus is the unblemished Lamb of God sacrificed for our redemption.
เพราะพระเยซูคริสต์เองก็เป็นลูกแกะที่ปราศจากตำหนิของพระเจ้าและพระองค์ก็ได้ยอมสละชีวิตของพระองค์เพื่อเป็นค่าไถ่บาปให้กับเรา
And there's a detail there too that we must pay attention to.
แล้วมันก็มีรายละเอียดที่เราจะต้องดูตรงนี้ด้วย
God said, when you eat, there should be no leftovers. Eat all of it.
และพระเจ้าบอกว่าถ้ากินแล้วเนี่ยต้องกินเนื้อแกะให้หมดเลยนะห้ามเหลือเลย
You know, this is a picture that we must fully believe in Jesus.
ตรงนี้เป็นภาพให้ที่บอกกับเราว่าเราจำเป็นจะต้องเชื่อในพระเยซูคนเดียว
Not adding Jesus to the other gods that we <laughs> might want to worship.
ไม่ใช่ว่าเรานมัสการพระเยซูด้วยแล้วเราก็ยังมีพระอื่นๆตามมาอีกมากมาย
You know, Jesus is the only one that can satisfy our need for salvation.
เพราะพระเยซูเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราเองได้รับความรอด
So God said to the Israelites family, eat all of it, no leftovers.
พระเจ้าจึงสั่งกับครอบครัวอิสราเอลทุกครอบครัวเลยว่าจะต้องกินให้หมดเลยนะห้ามเหลือเด็ดขาด
And why eat with bitter herbs?
และทำไมจะต้องกินกับผักที่มีรสขมด้วย ล่ะ
You know, if you compare with other prophetic words about Jesus dying on the cross in other books of the Bible,
ถ้าเราดูจากหนังสือเล่มอื่นๆของพระคัมภีร์ที่มีการเผยพระวจนะถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์
you know, we learn that Jesus took the bitterness of judgment and condemnation at the cross for all of us.
เราก็รู้ว่าพระเยซูได้รับเอาการพิพากษาการลงโทษอย่างขมขื่นไปไว้กับพระองค์เนี่ยแทนตัวเรา
He took the cup of suffering.
พระองค์ก็ยอมรับถ้วยแห่งความทนทุกข์ทรมาน นั้น
And so that bitter herb
แล้วผักที่มีรสขม นี้
is talking about the suffering, the judgment, the condemnation Jesus had to endure to redeem us.
พูดถึงความขมขื่นความทุกข์ทรมานหรือว่าความแบบพิพากษาการลงโทษทั้งหมดเลยที่พระเยซูต้องรับไปแทน เรา
You know, the bitter experience of being separated from his Father at the cross.
ความขมขื่นที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่พระองค์จะต้องเจอในการที่ถูกแยกจากพระบิดาเมื่อพระองค์ถูกตรึงบนกางเขน
You know, Jesus went through that bitter judgment
พระเยซูก็จะต้องเจอกับการพิพากษาที่ขมขื่นนั้น
so that we can enjoy the sweet blessings of the Lord.
เพื่อที่เราเองจะได้รับพระพรหรือว่าเป็นผู้รับผลประโยชน์จากพระพรของพระเจ้า
You know, and then we come to the blood on the doorpost.
แล้วเราก็มาพูดถึงส่วนที่เลือดซึ่งทาไปที่วงกบประตูนั้น
When the angel came down to Egypt uh, to pass judgment on the Egyptian families,
แล้วเมื่อทูตสวรรค์ได้ลงมาเพื่อจะนำการพิพากษาไปถึงครอบครัวอียิปต์นั้น
and the angel sees the blood on the doorpost, the angel would pass them by.
แล้วถ้าทูตสวรรค์ผ่านบ้านไหนที่เห็นว่ามีเลือดทาไว้บนวงกบประตูทูตสวรรค์ก็จะผ่านบ้านนั้นไป
You know, the Bible says that all have sinned and fallen short of the glory of God.
และพระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและก็เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า
All deserve judgment from the righteous law of God.
และมนุษย์ทุกคนนั้นสมควรที่จะให้พระเจ้าผู้ทรงชอบธรรมผู้ทรงยุติธรรมนั้นพิพากษาลงโทษในความผิดบาปของ เขา
And no one can escape this judgment by their own goodness and good works.
จึงไม่มีใครที่จะรอดพ้นจากการพิพากษานั้นด้วยการทำความดีหรือว่าสิ่งที่เป็นความประพฤติของเขา
The only thing that can help us escape the judgment of the law
อย่างเดียวที่จะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากการพิพากษาของธรรมบัญญัติ
is the blood of Jesus applied on our hearts, on our lives.
ก็คือเลือดของพระเยซูที่ถูกเทลงมาหรือว่าปกคลุมอยู่เหนือความคิดจิตใจของเรา
What does that mean?
ตรงนี้หมายความว่ายัง ไง
It means when you believe in Jesus as your Lord and Savior,
ก็คือเมื่อคุณตัดสินใจเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ
the blood of Jesus sacrificed for us covers us spiritually.
เลือดของพระเยซูที่ยอมหลั่งออกมาเพื่อเรานั้นก็จะมาปกคลุมหรือว่าชำระล้างวิญญาณของเราให้สะอาด
And the judgment of the law passes us by.
แล้วการพิพากษาแห่งธรรมบัญญัตินั้นก็ได้ผ่านพ้นชีวิตของเราไป
Not because we have done enough good works,
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราทำความดีเยอะ
but because of the power and the value of the blood of Jesus.
แต่เป็นเพราะพลังและก็คุณค่าของพระโลหิตพระเยซูต่างหาก
And so as Christians,
ในฐานะของคริสเตียน
we should never live with a judgment mentality.
เราไม่ควรดำเนินชีวิตด้วยการมีจิตสำนึกว่าพระเจ้าจะลงโทษหรือพิพากษาเราอีก
I know this goes against what most Christians have been taught for so many years.
ผมก็รู้ว่าตรงนี้มันอาจจะฟังดูขัดแย้งกับสิ่งที่คริสเตียนเคยได้ยินหรือว่าเคยถูกสอนกันมาหลายปี
You know, most Christians have a judgment mindset and not the blood of Jesus mindset.
เพราะว่าคริสเตียนส่วนมากยังมีจิตสำนึกว่าพระเจ้าจะลงโทษและพิพากษาเขา แทนที่จะมีจิตสำนึกว่าพระโลหิตพระเยซูนั้นได้ทรงชำระเขาให้สะอาดและบริสุทธิ์
But
แล้ว
But the truth is, because of the blood of Jesus, judgment has passed us by.
ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็คือเป็นเพราะว่าในชีวิตของเรามีพระโลหิตพระเยซูที่ปกคลุมอยู่จึงทำให้การพิพากษานั้นผ่านพ้นชีวิตของเรา ไป
And a Christian must every day rejoice in this truth.
แล้วคริสเตียนก็ควรที่จะชื่นชมยินดีในความจริงนี้ทุกวัน
And when we rejoice, we fall in love with God.
เมื่อเรานั้นชื่นชมยินดีก็จะทำให้เรายิ่งตกหลุมรักพระเจ้า
Now, when, when, when our life ends here,
เมื่อชีวิตบนโลกของเราจบลง
we will stand before God.
วันหนึ่งเราจะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้า พระเจ้า
And God will weigh our works.
และพระเจ้าก็จะมาวัดดูซิว่างานที่เราทำบนโลกนั้นเป็นยังไง
And that is not to, uh, you know, allow us to enter into heaven or not.
แต่ว่าการที่พระเจ้าจะดูตรงนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะเป็นอ่าเอาเอาสิ่งนั้นมาตัดสินว่าเราควรจะได้อยู่บนสวรรค์หรือว่าเราจะต้องตกนรก
But God's gonna look at what have we done with the gifts that He has given us in the earth.
แต่พระเจ้าจะดูว่าเราเองได้ทำอย่างไรกับของประทานที่พระองค์ให้กับเราเมื่อเรามีชีวิตอยู่บนโลกใบ นี้
And, and the Bible says there will be rewards of faithfulness. There will be rewards for using the gifts for the glory of God.
และพระคัมภีร์ก็บอกกับเราว่าเราเองก็จะได้รับรางวัลตามสิ่งที่พระเจ้าให้ของประทานกับเราหรือว่าพรสวรรค์กับเราแล้วเรานั้นใช้สิ่งนั้นออกไปตามจุดประสงค์ของพระเจ้าหรือเปล่า
But as far as entering heaven is concerned,
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการได้ไปสวรรค์ นั้น
the blood of Jesus has already paid for it.
เลือดของพระเยซูได้จ่ายราคาให้กับเรา แล้ว
So remember this, judgment has passed us by.
ดังนั้นอย่าลืมนะคะว่าการพิพากษาของพระเจ้าได้ผ่านพ้นชีวิตของเราไปแล้ว
Because Jesus is our Passover.
เพราะพระเยซูทรงเป็นปัสกาของเรา
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this beautiful day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันที่ดีนี้
We thank you for all the good things you have in store for us.
เราขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆทั้งหมดที่พระองค์ได้ทรงใส่ไว้ในชีวิตของเรา
And for the wisdom and the strength
และสติปัญญากำลังที่เข้มแข็ง
to overcome all obstacles.
เพื่อจะช่วยให้เราสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, God bless you. We will see you again tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่